สวัสดีค่ะ เรามาดูนะคะนี่ปลูก แบล็คเบอร์รี่กับราสเบอร์รี่นะคะ ต้นนี้นะคะอันนี้ราสเบอร์รี่ คิลานีนะคะ พันธุ์คิลานีนะคะเนี่ย เพิ่งปลูกได้ประมาณ1 เดือนค่ะอันนี้1 เดือนแล้ว นะคะ จะรอดหรือไม่รอดก็ไม่รู้นะคะเนี่ยค่ะ ทนุถนอมทุกอย่างนะคะ อันนี้คิลานี1 เดือนก็ เริ่มแตกหน่อใหม่บ้างแล้วนะคะ แล้วมาดูอีกนะคะเนี่ย อันนี้ น่าจะเป็นแบล็คเบอร์รี่ค่ะ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ พายอาร์ค45นะคะอันนี้ค่ะ อันนี้ต้นสวยมาก ก็ปลูกพร้อมๆกันเลยค่ะ ประมาณ1 เดือนแล้วค่ะ วันนี้ก็ วันที่27 ธันวา ปลูกเมื่อประมาณ พฤศจิกาค่ะ พฤศจิกานะคะ ปลูก ประมาณวันที่20 พฤศจิกานะคะ ปลูกต้นนี้ เนี่ยค่ะ ต้นนี้ หนามโหดนะคะ เนี่ยเหมือนหนามกุหลาบนะคะ ขนาดต้นเล็กๆหนามยังคมมาก ถ้าไม่ระวังนะโดนเกี่ยวเลยค่ะเนี่ย อันนี้แบล็คเบอร์รี่นะคะ แบล็คเบอร์รี่พายอาร์ค45นะคะ ต้นนี้สูงแล้ว สูงแล้วค่ะ นี่ ต้นนี้สูงแล้วนี่ เริ่มสูงแล้ว ต้นนี้ก็ อะไรนะ Crimson Giant อันนี้ราสเบอร์รี่ Crimson Giant ปลูกพร้อมกันแต่ต้นนี้จะยืดตัวเร็วมาก ยืดตัวเร็ว น่าดูเลย นะคะ อีกต้นหนึ่งโอ้ยเกือบตาย เกือบตายแต่พอดีมีแตกขึ้นมาใหม่นะคะ แตกหน่อใหม่นะคะต้นแม่มันตายไปแล้วอะค่ะ อันนี้ก็ Crimson Giant ราสเบอร์รี่เหมือนกันค่ะ ก็น่าจะรอดนะคะ ก็เลี้ยงเอาไว้ก่อน นี่ ก็เริ่มจะโตแล้วเหมือนกัน เริ่มจะ ได้ประมาณครึ่งฟุตแล้วค่ะ จากต้นแม่ที่ตายนะคะ เนี่ย ก็เป็นหน่อขึ้นมาใหม่ ก็น่าจะไม่ตายแล้วค่ะ น่าจะรอดนะคะ อันนี้ก็ Crimson Giant นะคะ แล้วอีกต้นหนึ่งมาดูกัน ต้นนี้ก็ ยังเล็กอยู่นะคะ นี่ ยังเล็กอยู่นะคะ ก็ประมาณ1 คืบนะคะ อันนี้แบล็คเบอร์รี่ค่ะ อันนี้ แบล็คเบอร์รี่ Black Gem พานเจนไร้หนามนะคะอันนี้พานเจนไร้หนาม อันนี้ ตอนแรกก็ คิดว่าจะไม่รอดเหมือนกันนะคะ เพราะเขาบอกว่า เป็นพันธุ์ที่ไร้หนาม แต่ โตยาก ก็ เป็นหน่อใหม่ขึ้นมาก็น่าจะรอดแล้วค่ะ ก็เลี้ยงกันต่อไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ อันนี้ปลูกที่โคราชนะคะ ที่โคราชซื้อมาปลูกที่บ้าน ที่โคราชที่อำเภอเมืองนี่ค่ะ อยู่อำเภอเมืองนี่เองค่ะ บ้านเราก็ปลูกได้ นะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะว่า เวลาโตขึ้นมาแล้วสัก1 เดือนนี่อันนี้1 เดือนแล้วค่ะ2 เดือน3 เดือน แล้วจะเป็นโตเต็มที่ประมาณตอนไหนนะคะ โตแบบมีดอกมีลูกอะไรให้เห็นนะคะ เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ